ขี่ไหม จะขี่ช้างไหม ขี่ก็ได้นะครับผม
มามาถึงนี้ถึงนี้เราต้องต้องได้ขี่
เอามาถึงนี้ต้องได้ขี่
แม่ครับให้คุ้มได้
เอาจัดไป เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยนะครับเก็บแค่นี้ไม่เหนื่อยครับ อยู่บ้านนี่ทำนาไหมครับ เราเคยดำนาไหม ป้าดโถ เคยดำนาด้วยนะเคยหว่านข้าวไหมหว่านปุ๋ยเดีย
ว่ายุ่มเอาสิ
<laughs>
บอกมันออกมันยุ่มสิเรื่องเลย
รีบให้มันหมดนะ
เราเอาเราต้องให้ต้องให้เรา
เออ บัวอิจฉาเพื่อนโว้ย อันนี้ชื่อน้องอะไรนะครับ น้องแพมนะครับ ก็มาเก็บช่วยพี่เดีย พี่เดียดูชื่อหน่อยนะพี่เดีย ระวัง ชื่อหน่อยนะ จะอยู่ในความดูแลของควานนะครับไม่ได้เข้ามาทำแบบโดยพลาการนะ อันนั้นน้องอะไรครับอ๋อน้องโซ่ น้องโซ่เก็บขยะ น้องบัวใช่ไหมฮะ อ๋อ เดียดูวันนี้เดียขยันมากครับ เนอะ กวาดมาฝั่งพี่นะครับ ชื่อดู friendly มากนะ เหมือนแต่ก่อนครับ ช่วงช่วงออกไปข้างนอกยัง มี เรียกเรียกแขกอยู่นะช่วงนี้เงียบนะไม่ค่อยเป็นไร อะอะไรลูก พี่เดีย พี่เดียวันนี้พี่เดียมีผู้สาวมาเก็บขยะช่วยครับโอ้โหดูบัวครับ ทำท่าครับ นี่ครับ ดูขยันขันแข็งมากเลยครับ โอ้เดี๋ยวนะ มาแต่เช้าเลยวันนี้ พี่บอกแค่มาตอนเช้ามาแต่เช้าครับ น้องแพมเคยเข้าใกล้ช้างขนาดนี้ไหม ไม่เคยเคยมากวาดอะไรอย่างนี้ไหม ไม่เคยเลย โอ้โห พอเรามาอยู่กับช้างสองสามวันนี้รู้สึกไงบ้าง อาชินมากขึ้นเขาดุไหมในความคิดเราตอนแรก กลัว ตอนนี้ก็ธรรมดา เริ่มจับได้แล้วไอ้เหี้ย ดี ชื่อนี้เขาเป็น
เดี๋ยวรับแขกดีครับ
เราแขกดีใช่ไหม เออ สุดยอด วันนี้เดียจะพาน้องขี่ไหม
ที่แล้วครับ
โอ้พาน้องขี่เลย
มามา
วันนี้จะขี่ไหมวันนี้แพม ขี่ไหม จะขี่ช้างไหม ขี่ก็ได้นะครับผม
มามาถึงนี้ถึงนี้เราต้องต้องได้ขี่
เอามาถึงนี้ต้องได้ขี่
แม่ครับไปคุ้มได้
เอาจัดไป เดียบอกมาถึงนี้ต้องได้ขี่ จืบ จืบเดี๋ยวเดี๋ยวชื่อดีกว่าเลย สวัสดีผู้เช้า สวัสดีผู้เช้า
ผมชอบกวนแบบนี้
เยอะ
หยอกคนนะครับ ช่วย
ควานนะควานชอบกวนไหม เออควานไม่ใช่ไหม ช้างกวนนะครับปลอดภัยครับอยู่ในความดูแลของ ควานนะ หรือไอ้ปอ ไอ้ปอมันบิดอยู่ในอู่เลยไอ้ปอ ปอมันเขินแรงเลยนะ เออ ถ้าที่น้องเขามาเล่นมาช่วยมาอะไรก็เขาก็เขินนะตามภาษา ชื่นบอกเอ้ย ดูชื่อไม่ได้สนใจจะกินจะกินแต่หญ้านะครับชื่น สวัสดีผู้เช้า เจ้าชื่อแพร ค่อยชื่อชื่นเด้อ อืม เจ้าชื่อแพรค่อยชื่อชื่นเดี๋ยวพาเขาไปกวาดข้างในหน่อย บัว บัวทำอะไรลูก ส่วนบัวก็ครูโซ่นะครับ เฮ้ย ล้างช้างด้วยไหมนี่
มามามาฝากเลย
เออ
เดินนะเดินมา
เออ โซ่ดูดูลูกศิษย์คุณกวาดช่วยเดียโซ่ ดู เออ นี่ฮะ ก็โซ่ไง ครับ อืม กวาดครับ กวาดครับ เอ่อส่วนคนชื่อนกนี่ไปทิ้งขยะกับพี่นรินทร์เลยนะ พี่นรินทร์เขาอารมณ์ดีนะครับอัธยาศัยดี
เดินเดินเดินนะเดินนะ มึงมามึงมา
พูดคุยกับน้องเขานะครับทำให้ต่างคนต่างรู้จักกันนะครับ
มา
ไปไหนมาไหนรู้จักกันรักกันไว้นะเป็นสิ่งที่ดีนะ
มามา มา มา
เออฮึบชึบชึบ อ่าดูสิ นี่ เหนื่อยไหมแพมเหนื่อยไหมไม่ใช่แพมชื่ออะไรแพรเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยนะครับเก็บแค่นี้ไม่เหนื่อยครับ อยู่บ้านนี่ทำนาไหมครับ เราเคยดำนาไหม ป้าดโถ เคยดำนาด้วยนะ หว่านข้าวเหรอ ฮะ หว่านเหมือนกัน เดียเคยดำนาไหม
โดนหนักอ่ะ
โอ้เคยแต่นานแล้วหว่านเคยหว่านข้าวไหมหว่านปุ๋ยเดีย
ว่ายุ่มเอาสิ
<laughs>
บอกมันออกมันยุ่มสิเยอะเลย
รีบให้มันหมดเหรอ
มันออกมาตอนนี้ตอนนี้
เออ ได้ครับผม ให้มารุมล้อมบัวเลยครับ อ่า ชื่น ขอจูบหน่อย ปออะไร ปอเป็นอะไร ปอแล้วเก็บทรงไม่อยู่ นี่ อืม โอ้น้องเขากวาดบ้านเก่งมากครับ สงสัยอยู่บ้านตื่นเช้ามากวาดบ้านทุกวันไปดิ โอเคนะครับ สวัสดีครับ